พร้อมกันนะให้ได้
กั้งเลย
โอ้ hello guys เราเจอเกมผีอะ
เด็
กั้ง
มาเข้ามา เข้ามา โอเค เอ้ยเอ้ยนี่มันเกมอะไร
นี่เป็นตัวตัวนำเลยเด็กเพราะคนดูต้องการดูเพราะนั้นคุณต้องเป็นเพราะคุณช่วยดูกัน
ไม่รู้ The The เออ The School The The School เออเกม The
เอเด้เขาเล่นตัวกับตัวไม่ได้นะเข้าใจนะยูโน่
น่าเศร้าอ่ะ เราเล่นสองคน เรา
ค่ะรู้อยู่แล้วว่าคุณเล่นนิวเคลียร์
แค่แค่อุ้ยมี jump scare อ่ะ
ไม่ได้
โอ้โห
เศร้า
เอ้ย กด F เปิดไฟฉาย
จูดี้เหรอเล่นจูดี้เหรอ
ไม่ใช่ โค
โอเค
M คือแค่แค่แค่เห็นหน้าปกก็ไม่อยากเล่นแล้วน่ากลัว
จ้า
เดี๋ยวไม่มีเท้า
จวิงกี้วิงกี้
ฮะสคูล
จิปซี
เดอะสคูล
The School
เกมอะไร
ใช่โรงเรียน
โอ้โอ้น่ากลัวห้องเอวัน
โรงเรียนอีก โอ้ยคุณเป็นบ้า
เฮ้ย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 ประตูเปิดเองโอ้
อ่ะ
เขาเหลือแค่วาดรูปเขาวาดรูปร้านก่อน
ขยับไม่
เล่นแข่งอะไรน่ะ
ตะปาไปหาออฟฟิศต้องไปหา
เทอร์โก้
นี่ นี่นี่ทีนี้ตัวน้ำมึงอยากกลัวดิมึงชวนมามา
อะไรก็ตัวโหลดเสร็จยังอ่ะอ๋อ
กลัวดิ
ไม่ต้องครับ
อยู่เสร็จแล้วมึงเร็วๆไปแล้ว
มีแค่ตีกรอบ
คนดู
มาเร็ว
ขายราคาเฉยครับมาผมจะขายครบ
ต้องการเห็นคนเร็วๆคนดูต้องการเห็น
ห้องเอ
สามสิบ
เดินมาด้วยกันดิ
โดนจำแก่ตาย
แพงหน่อย
เอาไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวร้ายน่ะ ตัวร้ายน่ะ
คุณครูไหน
อินไปเลยไปเลย
หายไปแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วครับ
คาเฟ่ คุณเดินมาด้วยส
คุณนุ่นิอ๋อยังครับ
ไป ไป
ยัง
ออฟฟิศอยู่ไหนวะเขาไม่ใช่ผิดทาง
ไป
เราต้องไปทาง P สินะ
ไป
คุณครูเขาไม่ได้บอกเวลากำหนดส่งครับมา
โอ้ น่ากลัว
โอเคไป
ใช่
วิ่งไปเลยนี่วิ่งไปเลย
วิ่งไม่ได้
หลับตาวิ่งไปเลย
ก็ต้องระบายสิครับ
เหรองั้น
ครับ
หลับตาแล้วนอนไปเลย
ลดเสียง
นะใช่ครับ
เออ ห้องบี
นี่จ้ะ
หนึ่ง
ตึ๊ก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 
เก็บสายการเรียบร้อยแล้วครับ
เราหรือว่าเราควรเล่นกับคนแปลกหน้า
มึงจะเล่นกับคนแปลกหน้าเพื่อ
โอ้โอ้โอ้ตัวร้ายอ่ะ
ตัวอะไร
อังเกรวิ่งผ่านหน้า
นี่ไปเลยนี่ไปเลยนี่ไปเลยคนดูต้องการเห็นคุณ jump scare โดน
เนี่ยออฟฟิศเจอออฟฟิศละมาเร็วมีฝั่งข้ามห้องนะมาเร็ว
jump scare ตาย ไปเลย
เดินมาดี
เลยเลย
เฮ้ยเดินอ้าวล็อกต้องหากุญแจ โอ้โห ไม่นะ ไม่ โอ้หา
เลยนี่ไปเลยมึงกระโดด jump scare ตายแล้วแล้ว
ไม่ไม่ช่วยกันหาหน่อยกุญแจปะคือว่ามันอยู่ไหน
ครับ
ปะหากุญแจ
ไปเลยนี่ต้องต้องดู jump scare ตายแล้วแล้ว
ห้องตรงไหนอะ เดินมาด้วยกันส
ถูก jump scare ตายแล้วแล้วแล้ว
ิ เดินมาด้วยกัน
ประตูเลยประตูเลยเห็นไหม
มันปิดอยู่หรือเปล่า
เอา เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ล็อกเกอร์มันล้มต่อหน้าต่อตา
เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปนี่เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ตัวร้ายนะ โอ้ ไม่มีอะไร
ห้องมันจะปลอดภัยเสมอไอ้เด้
โอ้ย โอ้ย ห้องอะไรอ่ะ E เท่ากับ เอ็ม ซี
ห้องมันจะเปิดภัยมันจะปลอดภัยเสมอ
กด F เปิดไฟต้องเปิดไฟยังเนี่ย
คิงหลอนคิง
กด F อ่ะ เปิดไฟ เปิดยัง ห้องนี้ เปิดเกะไม่ได้
ของ กินเยอะครับ
อืม ลองสำรวจ ห้องนี้เหมือนจะไม่มีอะไร มีแค่ เฮ้ย นี่มันอะไรวะ รูหนอนควอนตัมฟิสิกส์ ระบบจักรสุริยะ E เท่ากับ โอ้ น่าสนใจดี T เท่ากับ T เอ่อ อะไร square root หนึ่ง
เรียน
อะไรไม่รู้ ไม่เข้าใจ ว่าฉันเป็นแค่เด็ก เด็กที่ ไอ คิว ต่ำเกินสูงเกินไป
เด็กที่ ต่ำ
แต่อินดี้ว่าไปนะตัวก็ฉลาดเหมือนกันนะแต่
ในโลก
ข้อเสียตัวคือ
ซัน อันนี้ เอ ยู อ่ะฮะ
อีอีนี่นี่นี่ไปแล้วไปแล้ว
หน่อย
Let's go
ลายเกินวันนี้
เอาเอาเอา เอา
มันร้อน นี่ก็น่า
เอ้ยเขาเ
นี่นะ
เอา
ขาเขาก็เข้าใจไอ้นี่เขาเขาเขาก็รู้นะว่าตัวเป็นเด็กฉลาด
ไม่รู้ไม่รู้ทำไม
แต่ข้อเสียตัวคือตัวขี้เกียจ
ไม่ลองจำสเกตตายแล้ว
ข้อเสียคือตัวเป็นขี้เกียจไงอินเดีย
เร็วเร็วเปิดเสียงดังสุดเลย
มา
เข้าไปเข้าไป
โอมา
ผีผ่านอ่ะ
โง่ อีนานี่
เข้าไปเลยนี่ เข้าไปเข้าไป
อุ้ย เอาไฟฉายปิด อ๋อ คุณมาทำอะไร มันเปิด
ไป
คุณนึกมันเดินมาด้วยสิ
เร็ว ไป คนดูต้องการเห็นคนโดนจับสเกตตาย
ไม่มี ห้องเดียวกันนี่หว่า บี สำรวจรอบๆปิดประตูกันเถอะ
ห้องเหมือน
น่ากลัวว่ะ โอเค มันดูน่ากลัวจังวะ เฮ้ยเนี่ยกุญแจเจอละ เอ แล้วคุณ
มัน
ก็เกมผี
ได้ไหม
สัสีเบิร์ด
ก็แปลก
ตัวได้ไหม
ไอ้ตัวตัวเขาไปเล่น
ถึง
ถือกุญแจขี่
ฮาโลวีนไทออลมาตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนหน้านี้อินนี่จำตอนตอนฮาโลวีนไทออลได้ไหม แบบ
ฮะ
มีมีมันมีคนมาแย่งมันมันมาแย่งลูกอมเขาอ่ะเขาไปเอากุญแจมาแทบเป็นแทบตายอีนี่ยืนอยู่เฉยๆเอากะจะแย่งลูกอมแคนดี้คนอื่นเขาไม่
ฮะ อืม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้มันบอก
เล่นอะไรดี
เกมนี้มันบอกให้
ซันตอนซันตัวเล่นไม่ได้ใช่ไหมซัน
ใช่เล่นไม่ได้แต่เขาทำแต่เขาสามารถคุยกับตัวได้
ถ้าเราเล่นไปแล้วเราพาบอสกับตัวเล็กมาเล่นด้วยไหมบอสเซอร์พาบอสเซอร์
คุยได้ก็ดีแล้ว ทำไมจบ
ใช่เกิดเขาทำงานเสร็จแล้วเขาจะเล่นกับตัวได้
บอสเซอร์เขามี sub เยอะเกินเราต้องแซงเขาให้ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องกด
ตอนนี้เขามาปิดร้านได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
วันวันนี้เขาสามารถนอนได้ประมาณสาม
ติดตามนะจ๊ะ
มานั่งเฝ้าไปก่อนใช่ไหมคะ
ทุ่มครึ่งนะไอ้เด้สามารถนอนได้ประมาณสามทุ่มครึ่งของอีกวันหนึ่งนะไอ้เด้
เปิดประตูไม่ได้ เพราะฉันถือกุญแจ
ตึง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 
ทำอะไรเนี่ย
ตึงตึง ตึงตึง
อันนี้ระยะห่างจากดวงดาวเราต้องมาเรียนเด็กสิวะ
โอ้เขาเพิ่งรู้เนี่ย เขาเพิ่งรู้พระอาทิตย์ไม่มีแสงมันมีแต่ sun
ฮะซันอะไร มาคุณนำบ้างปะ
เห็นไหมมันไม่มีแสงแต่มันมี S U N
ฮะ S U N
เดี๋ยวเขาทำโมเดลใหม่เลย
<laughs> คุณสัตว์ปะ
มันไม่มีแสงมันเฮ้ยคนดูต้องการเห็นโดนมึงโดน jump scare ตายเลยเลยเลย
มาให้คุณด้วย
ได้ป่าวะเพราะว่า
มันถ่ายทอด
คุณไปไม่ไม่คุณคุณ
ไอ้การอีตุ๊ด
คุณได้คุณมีตัวมีกุญแจไหม
นี่
โอเค
อยู่ในกางเกงใน
ฮะ ทำอะไรเนี่ย ติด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 
เอา นี่ไปเลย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 
เฮ้ยเฮ้ยประตูประตู
ทำใหม่ด้วยมั้งผมจำไม่ได้
เฮ้ยผีสิเลยนี่เลยเลยนี่ เร็วเร็ว
ตูเปิดไม่ออก
สัตว์เลยเลย ไปเลยไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หุยอะไรเสียงอะไรเฮ้ยลังขวาทะ ไปไหน
ไปเดี๋ยวเราไปหาไปสิ
เออนี่นั่น
แล้วมึงโดน jump scare ตายเลยเลยเลยไปโดน jump scare ตายเลยเลยเลย
อ่านี่เป็นปกติ
น่าไหมครับสำรวจห้องน้ำก่อนไหม
เดี๋ยวจะ teleport ไปโหมด war กันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบวรรณคดีลำนำ
อุ้ย
เขาไปดิดิเขาไปเขาไปเขาไป เขาเห็นมัน
เฮ้ยอะไรอะยิมคีกุญแจยิม เนี่ย
ก็กุญแจเก็บแม่งเลย
แล้วยิมอยู่ไหน
นะ
แล้ว
กูจะไปดู
คุณเจ
และอย่างมันบอกเกมนี้มันบอกให้เราหนีออกจากโรงเรียน
ยิ้มอยู่ในห้องน้ำไอ้นี่ไปเลยไปเลยยิ้มอยู่ในห้องน้ำ
และอย่างเราจะเข้ามาในโรงเรียนปะ
ส่วนเกสรเนี่ย
ยิ้มอยู่ในห้องน้ำเขารู้ยิ้มอยู่ในห้องน้ำ
ฮะ มันไปทำอะไรในห้องน้ำ
และ ออกกำลังกาย
<laughs> รู้เลย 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 รู้เลย
คุณสร้างมุกเหี้ยขึ้นมาเนี่ย
รู้เลยคุณหมายถึงอะไร
สร้างมุกเหี้ยขึ้นมาเนี่ยเออ
โรงเรียนอะไรวะสร้างยิมในห้อง
คือแค่แม็กก็พอแล้วนะเอาจริงๆนะครับ
อ่ะ ตอนเพิ่มปิดไฟฉาย
ผมอยากจะเอา
แม่ง
โอ้โหโถส้วม
สุขภาพดีถ้าคุณที่ที่นี่
โถส้วม
ความ
โอ้โห ถ้าโถส้วมบ้านเขาเป็นแบบนี้ขายบ้านทิ้ง <laughs> ไม่ใช่ละ
ไม่ไม่ไม่ทุบแม่งทิ้งซื้อใหม่แม่งเลย
ไปดูห้องมา ไอช่องแคบ โหโถโถ
ช่องแคบ
ห้องน้ำเลยไม่มีประตู เฮ้ยกระจก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ไปดูไปเดินแบบพุ่งมาตรงนู้นนี่พุ่งมานู้นเลยพุ่งมาตรงนู้นไหนเด็
แป๊บ
เด็เอามาจากห้องน้ำหน่อยพุ่งมาตรงนู้นพุ่งมาตรงนู้นเลยวิ่งไปตรงนู้นเลยเด็ไปตรงนู้นพี่วิ่งไปตรงนู้นเลย เดินไปเดินไปตรงนู้นเลย
เพราะว่าเรา
คนดูต้องการเห็นคนจะโดน jump scare ตาย
เวลาที่เป็นบอสนะนะก็เจอแต่ซาโนโอนะครับ
It's so cute.
แล้วคุณไม่เดินมา ด้วยอ่ะ
This is so เขาเจอตัวอะไรไม่รู้ด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยนายยิ้มเจอละ
น่าจะผ่าน
เอ้ยนี่เข้าไปแล้วเข้าไปเข้าไปไป
หมายความว่าไงเจอตัวอะไร
ไปอย่าดีรอ
ปั๊บ
ไปด้วย เดี๋ยวจะลองดู
ไปเร็วนี่ไปเร็วไปเร็ว
ยี่สิบเก้าว่ะ โอ้
Let's go
จะแล้ว
พวกเรา
ก่อนแล้วกันนะครับ
มาครับแค่ล้างรูปไปเฉยใช่ไหมครับ
เย้ไปยิ้มเร็ว
พอ
ถ้ามันจะโดนขังอยู่ในขังอยู่ในล็อกเกอร์แล้วคุณจะโดน
เนี่ยไหมหมายถึงแบบให้ลงตัดเส้นเลยไหม
จับไป จับไปทำอุปกรณ์
หมด
เกมอะไรจะ
เอาไว้นะครับแล้วก็แนะนำ
ไปเร็วไอ้นี่ คุณมี หมัด superhuman หุ่นยนต์
กูด
แต่เกมนี้มัน
ริคาโด ไปเลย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 
ครับ
ไปเลยไปเลย
หนันกู
อุ้ย เสียงใครมันตกใจหมด โอ้ โอ้สิบ ไปจบคลิป